พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลท่านเคยสอนเอาไว้เสมอว่าทานบารมีนี้อย่าได้ขาดแต่หากขาดทานบารมีแล้วจะสร้างบารมีอย่างอื่นมันก็ไม่สะดวก ตัวท่านเองก็ได้สร้างทานบารมีมาตั้งแต่บวช เมื่อบวชใหม่ๆก็ออกบิณฑบาตท่านขาดแคลนเกี่ยวกับเรื่องอาหารหวานคาว ไม่ค่อยจะมีคนมาใส่บาตรกับท่าน แต่ท่านก็ยังออกบิณฑบาตไปตามปกติถึงสามวัน วันที่สามก็ได้ข้าวมาปั้นหนึ่งกับกล้วยผลหนึ่ง กลับมาแล้วก็ตั้งใจที่จะลงมือขบฉัน พอดีเหลือบไปเห็นสุนัขแม่ลูกอ่อนผอมโซทีเดียว ท่านก็คิดในใจว่า มันคงหิวเช่นเดียวกับที่เรากำลังหิว จึงแบ่งปันอาหารที่ได้มาในวันนั้นอย่างละครึ่ง ให้ข้าวไปครึ่งปั้น กล้วยครึ่งผล แล้วท่านก็อธิษฐานจิต ในวันนี้ เราก็ถึงที่สุดแห่งความหิว สุนัขแม่ลูกอ่อน ก็ถึงที่สุดแห่งความหิว ที่สุดต่อที่สุดมาเจอกัน เราจึงได้สร้างมหาทานบารมี ขออานุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้ จงอย่าได้อดอยากยากจนอีกต่อไปเลย และด้วยอานุภาพแห่งมหาทานบารมีในคราวนั้น เพียงแค่ข้าวครึ่งปั้น กับกล้วยครึ่งผล ทำให้ท่านสมบูรณ์ไปด้วยปัจจัยสี่ ได้บำรุงเลี้ยงภิกษุสามเณรถึงวันละห้าร้อยรูปเป็นเวลาหลายสิบปี จนกระทั่งตลอดชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นท่านจึงย้ำบ่อยๆว่า จะทำบารมีอะไรก็ทำไปเถิด แต่อย่าขาดทานบารมี เพราะทานบารมีนี้จะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราได้สร้างบารมีอย่างอื่นได้อย่างสะดวกสบาย ในสมัยพุทธกาลพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปกับพระอานนท์ท่านได้ชี้ให้ดูเด็กขอทานคนหนึ่ง แล้วตรัสกับพระอานนท์ว่า เด็กขอทานที่มีรูปร่างอัปลักษณ์ผอมโซน่าเกลียด เหมือนปีศาจคลุกฝุ่นนั้น คืออานันทเศรษฐีในภพชาติก่อน ซึ่งมีสมบัติมาก แต่ว่าเป็นคนตระหนี่ ได้สั่งห้ามบุตรหลานทุกคนไม่ให้บริจาคทาน ให้หวงแหนทรัพย์เอาไว้เพราะกลัวทรัพย์จะหมดไป และก็ได้ฝังทรัพย์ไว้ห้าแห่ง เมื่อละโลกไปแล้วความตระหนี่ที่เข้าไปครอบงำอยู่ในจิตใจ หุ้มห่อเห็นจำคิดรู้ อยู่ในกลางกายละเอียดของอานันทเศรษฐี ก็ดึงดูดให้มาเกิดในตระกูลของคนจัณฑาล ฐานะยากจน หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน เมื่ออยู่ในครรภ์มารดา ก็ทำให้มารดาเดือดร้อน ไม่ว่าจะไปขอทานที่ไหนก็ขอไม่ได้ พอคลอดออกมา วันไหนที่พ่อแม่พาเขาไปขอทานด้วย วันนั้นก็ขอไม่ได้อีกเหมือนกัน จากเดิมที่จนอยู่แล้ว กระแสความตระหนี่ของลูกยิ่งส่งผลให้เป็นคนจนหนักเข้าไปอีก พ่อแม่จึงปรึกษากันว่า ทำไมแต่ก่อนเราขอทานได้ ไม่ว่าจะผ่านไปทางไหน ก็มีคนเมตตาสงสาร ให้อาหารมาพอยังชีพได้ แต่พอลูกคนนี้เกิดมา ไปที่ไหนก็อัตคัดตลอดเวลา แต่ก็ยังอดทนเลี้ยงดูลูกเรื่อยมา จนกระทั่งลูกเติบโต สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ จึงให้แยกทางออกไปขอทานเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ลูกก็เลยต้องตะเกียกตะกายไปขอทานเลี้ยงชีพ แม้จะไปทางไหนก็ตาม ก็ไม่ค่อยได้อาหาร เพราะกระแสแห่งความตระหนี่ที่ซ้อนอยู่ในกลางกายนั่นแหละ ผลักดันสมบัติ และดึงดูดวิบัติเข้าหาตัวตลอดเวลา กระแสแห่งความตระหนี่ถ้ามองไปตรงกลางด้วยธรรมจักขุ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นดวงสีดำๆเรียกว่ากันหธรรม ธรรมดำครอบงำอยู่ ครอบงำบังคับในเห็นจำคิดรู้ให้เกิดความหวงแหนทรัพย์ เสียดายทรัพย์และให้เกิดความโลภมันบังคับกันอยู่ในกลางกาย ซึ่งจะดูดวิบัติเข้ามา แล้วก็ผลักสมบัติออกไป เมื่อลูกขอทานอดีตอานันทเศรษฐี ตะเกียกตะกายช่วยเหลือตัวเองไปจนถึงบ้านเก่าของตัวเกิดระลึกชาติได้ว่าเราเคยเป็นเศรษฐีมาก่อน เห็นหลานชายกำลังเดินเล่นอยู่ก็จำเรื่องราวในอดีตของตัวได้อย่างแม่นยำ ในที่สุดก็เดินเข้าไปในบ้านนั้น หลานชายของตัวเองแท้ๆพอเห็นเด็กขอทานหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนปีศาจคลุกฝุ่นน่าเกลียดน่ากลัวมากก็ร้องไห้ไปบอกพ่อ พ่อคือมูลสิริเศรษฐีซึ่งก็เป็นลูกชายของอานันทเศรษฐีนั่นเองมาเห็นเด็กขอทานเข้าก็ไม่รู้จักเพราะจำอดีตพ่อของตัวไม่ได้จึงจับโยนออกมาข้างนอกไม่ให้เข้าบ้าน พระพุทธเจ้าและพระอานนท์เสด็จไปถึงตรัสให้ลูกชายของอานันทเศรษฐีทราบว่านี่คือพ่อของตัวในอดีตชาติลูกชายของอานันทเศรษฐีก็เลยทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า แล้วข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไร พระองค์ตรัสว่าเขาจำที่ฝังสมบัติได้ ในที่สุดก็พาไปชี้ที่ฝังสมบัติได้ถูกต้องทุกอย่าง เพราะฉะนั้นความตระหนี่นั้นไม่ดีเลยเพราะจะนำให้เรามาเกิดในตระกูลที่ยากจนเข็นใจ ใครที่ชาตินี้ลำบากก็ตั้งใจขยันทำมาหากิน ประกอบสัมมาอาชีวะทำทั้งงานทำทั้งบุญควบคู่กันไป แล้วชีวิตเราก็จะประสบความเจริญรุ่งเรือง เพราะบุญที่เราทำนี้จะเป็นกระแส ดึงดูดสมบัติเข้ามาหา แหล่งกำเนิดของบุญนั้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เอาใจมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ เอาใจกลับมาอยู่กับตัวของเรา ให้มาอยู่นิ่งๆ พอใจกลับเข้าสู่ที่ตั้งดังเดิม ก็จะเกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาทีเดียว คือใจก็จะค่อยๆตกตะกอน แล้วก็ค่อยๆใสขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น บริสุทธิ์ในระดับที่เราสามารถเห็นความบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาได้ ความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นมาในครั้งแรก เป็นเพียงจุดเล็กๆ เล็กเท่ากับปลายเข็ม หรือขนาดดวงดาวในอากาศ เมื่อบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ก็จะขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมาขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หรือขนาดพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน ความบริสุทธิ์นี้ ทำให้ใจของเรามีคุณภาพ สิ่งที่เป็นมลทินของใจก็จะถูกขจัดหายไป และนำมาซึ่งความสุขกายสุขใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ใจจะโล่ง โปร่ง เบา นุ่มนวลทีเดียว แล้วใจก็จะขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ใจจะนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นฐานที่เจ็ดตรงนี้จึงเป็นบ่อเกิดแห่งบุญ เป็นบ่อเกิดแห่งความบริสุทธิ์ เป็นทางสายกลาง ซึ่งเป็นทางเสด็จไปสู่อายตนะนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย ให้ประคับประคองใจของเราให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายให้ได้ตลอดเวลา ฝึกให้เป็นนิสัย หัดปลด หัดปล่อย หัดวาง ภารกิจเครื่องกังวลต่างๆ ด้วยการทำใจให้สงบ นิ่งๆ ว่างๆ สักวันละหนึ่งหรือสองชั่วโมง แล้วเราก็จะพบกับความสุข พบกับสิ่งอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของมวลมนุษยชาติ ที่เงินทองก็หาซื้อไม่ได้ จะได้มาโดยวิธีการเดียวเท่านั้น คือการทำใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ด้วยตัวของเราเอง